อ่ะหกโมงเช้าวันนี้นะครับผมหน้าตาชั่งนะครับทั้งสองศึกเลยนะครับในศึก อ่าเก้ามวยดีวิถีไทยแล้วก็ศึกจิตรเมืองนนท์นะครับวันนี้ผมก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณสามคนเท่านั้นนะครับผมก็เดี๋ยวดูว่าจะเป็นใครเดี๋ยวจะมาสรุปหน้าตาชั่งให้ทราบกันแล้วก็บอกมวยรักมวยชอบด้วยที่เห็นมาหน้าตาชั่งตอนเช้านี้นะครับผมเปิดหัวด้วยช่องเก้านะครับผมช่วงเวลาบ่ายสามโมงนะครับผมด้วยฉลามชนปอปรีชาชัยครับจากทีมงานสจวิชิตนะครับที่อยู่ชลบุรีเจอกับเพชรเหนือเพชรสุภานันท์ตองขาวเชียงใหม่นะครับก็มาจากเพชรอ่ามาจาก เพชรบูรณ์นะครับผมก็เมื่อวานที่มากับเพชรมนตรีนะก็มาทีมงานชุดเดียวกันนะครับวันนี้ก็มาชกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับโอ้เพชรเหนือยังดูใหม่อยู่เลยนะบวกกับว่าฉลามชนก็ดูใหญ่กว่าด้วยนะครับผมมองว่าปะทะทีต่อทีเนี่ยลูกเก๋าแล้วก็ประสบการณ์ชกตอนบ่ายเนี่ยผมมองว่าฉลามชนดีกว่าน่าเข้าก่อนไม่ออกตัวเหลือเกินนะครับส่วนคู่ที่สองฟ้าลิขิตศิษย์หนุ่มน้อยนะครับก็มาพอดีเลยหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับเจอกับสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์มาลดจุดหนึ่งสิงห์ดำมาแทนนะครับชกเวทร้อยต้นๆเองนะครับผมเทียบกับฟ้าลิขิตช่วงหลังก็ชกร้อยหก ร้อยเจ็ดนะผมมองว่าเวทปะทะนี้ฟ้าลิขิตดีกว่าบวกกับว่าสิงห์ดำมาแทนด้วยนะครับผมผมว่าเวทปะทะเป็นรองแล้วก็เรื่องแรงปะทะเป็นรองด้วยส่วนคู่รองนะครับเชิงเอกศิษย์กำนันจิรวัฒน์นะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดหนึ่งนะลดจุดหนึ่งเพชรทวีศักดิ์นะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่ ลด หนึ่งจุดสี่ นะครับก็ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกนิดหน่อยนะครับผมก็ดูว่าลดได้แหละไม่มีปัญหานะครับแต่ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงเพราะชกตอนบ่ายนะครับคู่นี้ต้นๆผมว่าน่าลุ้นเชิงเอกไปก่อนนะมีลูกหนักนะครับผมแล้วก็มีความมั่นใจด้วยช่วงหลังเพชรทวีศักดิ์เจอของแข็งมานะก็อาจจะความมั่นใจก็อาจจะลดลงไปนะผมชอบเชิงเอกนะครับผมดูแล้วน่าจะมาได้ต่อเนื่องนะครับส่วนคู่เอกนะครับผมฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีนะครับทีมงานววังพรมนะครับมาลดจุดแปดนะครับส่วนชาติพิชิตซอยแปดริ้วก็ทีมงานสสต้อยนะครับผมต้นๆมาเตะขาต่อยหมัดแน่นอนวันนี้ลดจุดหกไม่มีปัญหาเลยนะเดินไปมาแป๊บเดียวส่วนฤทธิพันธ์เนี่ยฝีมือดีนะครับผมหลากหลายสมองมวยดีหลังจากที่แพ้ชาติพิชิตมาก็ทำฟอร์มมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วผมมองว่าวันนี้มีโอกาสล้างแค้นได้นารุฤทธิพันธ์นะครับผมต้นๆการหมัดการศอกหน่อยแล้วก็เก็บการอาวุธแล้วก็เล่นฝีมือเอานะผมมองว่าวันนี้ฤทธิพันธ์น่าจะมีโอกาสล้างแค้นได้นะครับสี่ตัววันนี้นะครับก็มีฉลามชนมีฟ้าลิขิตมีเชิงเอกแล้วก็มีฤทธิพันธ์นะยิงแดงไปเลย นะครับส่วนรอบหลังนะครับผมคู่แรกเหล็กเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่านะครับเจอกับเพชรสองภาคปอประวิทย์นะครับคู่นี้ก็เริ่มชกเวลาหกโมงสิบนาทีนะครับทางช่อง เจ เค เอ็น นะครับคู่นี้มาผ่านครั้งแรกทั้งคู่ไม่มีใครต้องลดเลยนะครับผมเหล็กเพชรนี่จะได้ใหญ่หน่อยนะแล้วก็ได้ชกต่อเนื่องหน่อยนะครับส่วนเพชรสองภาคเพิ่งมาชกที่นี่ไฟแรกเลยนะแต่บรรยากาศดีแน่เพราะว่าอยู่ทีมงานจิตเมืองนนท์แต่วันนี้ผมเชื่อถือเหล็กเพชรละกันนะวันนี้ได้ใหญ่ด้วยแล้วก็ได้ชกที่นี่ต่อเนื่องผมว่าการเตรียมตัวแล้วก็ความคุ้นเคยบรรยากาศดีกว่านะครับส่วนคู่ที่สองคลาสสิกคูรุตโกอีซี่เทนะครับเจอกับรัฐพลเกียรติพลทิพย์นะครับรัฐพลนี่ก็หายไปเกือบปีเลยนะครับผมก็อีกไม่กี่วันก็ครบปีแล้วส่วนทางด้านคลาสสิกนะก็เพิ่งมาชกไว้ล่าสุดนะครับผมก็น็อกได้จันนานะวันนั้นก็ดูเก๋าก็แหละนะครับวันนี้มาเจอกันคลาสสิกดูลดเหนื่อยลดนานนะรัฐพลวันนี้มาสบายผมมองว่าวันนี้รัฐพลไม่ต้องลดเหนื่อยแล้วก็มา สบายๆแบบนี้มวยฝีมือแล้วก็หายไปนานลดไม่เยอะเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสได้ลุ้นยาวๆส่วนคู่รองนะครับสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เจอกับสังรบทอไกรเนตรนะครับก็สังรบลดจุดหกนะครับชั่งครั้งเดียวก็ผ่านส่วนสมิงเดชมาสอบครั้งแรกก็ผ่านเลยไม่มีปัญหานะครับมีหมัดสองน่ากลัว สมิงเดชเนี่ยต้นๆเนี่ยกล้าบวกกล้าแลกแต่ถ้าโดนบ้างก็มีวูบวาบเหมือนกันสังรบเนี่ยเก๋ากว่าแน่แต่ก็อยู่ที่ว่าปะทะไปแล้วทีต่อทีเนี่ยใครจะมีอาการมากกว่ากันนะแต่ผมว่าต้นๆสมิงเดชเนี่ยดูแล้วอาวุธเนี่ยได้ลุ้นได้เสียวกว่านะครับผมก็ต้นๆสามยกเข้าสมิงเดชไปก่อนนะสายสกังสังรบเนี่ยจะชนะก็ต้องไปปลายแน่ๆต้นๆยังกดไม่ลงหรอกนะครับส่วนคู่รองเหนือธรณีจิตเมืองนนท์เจอกับสกลพัฒน์นะครับคู่นี้เนี่ยผัดแพ้ผัดชนะกันมาครั้งแรกเหนือธรณีชนะครั้งหลังสกลพัฒน์ชนะมาวันนี้กลับมาชกที่นี่ในเวทีนี้แหมมันก็ต้องถือหางเจ้าถิ่นไปก่อนบวกว่าทางมวยฝีมือยังไงสกลพัฒน์ก็ต้องมาแลกอยู่แล้วนะครับผมผมมองว่าเหนือธรณีวันนี้ก็ดูดีกว่า นะสำหรับสี่คู่วันนี้ชอบเหล็กเพชรชอบรัตพลชอบสมิงเดชแล้วก็เหนือธรณีนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ทั้งสองช่องนะครับรักและเชียร์ก็ตามกันมาได้ส่วนได้ไม่ว่ากันนะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าตาชั่งทั้งสองศึกนะครับผมที่ผมมาสรุปให้ได้ฟังกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Muaythai 2000 ด้วยนะครับส่วนใครอยากดูไลฟ์สดก็หน้าเพจได้นะครับ Muaythai 2000 ชื่อนี้ชื่อเดิมเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ